สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พา ท่านผู้ชมมาเที่ยว อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกเนาะนั่งรถไฟมามาลงก็ นั่งสองแถวมาลงตรงหน้า ทางเข้าเนาะ แล้วก็เดินมาอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็มาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกแล้วนะเพื่อน ชมบรรยากาศ ไปด้วยกันเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ เด็กช่วงนักเรียนปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ พาครอบครัวพากันมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำช่วง ฤดูร้อนเนาะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์เนาะร้อนมากเพื่อน ก็เลยพาครอบครัวมา เล่นน้ำกันเยอะเลยตรงนี้ นี่มีร่มให้เช่าด้วยเพื่อนมีเก้าอี้แถมเก้าอี้ด้วยมีอาหารหลากหลายอย่างเลยเพื่อนๆสามารถนั่งร่ม ปูเสื่อก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้เนาะมีโต๊ะมีเก้าอี้หรือและเสื่อให้เช่าด้วยเพื่อน ร่มเล็กก็ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทนั่นเพื่อนร่มใหญ่ก็ร้อยห้าสิบบาทแถมเก้าอี้ หรือเพื่อนๆอยากปูเสื่อนั่งก็ได้เนาะเตรียมเสื่อมาเองหรือว่ามาเช่าเสื่อที่ ริมอ่างเลยก็ได้เนาะ ที่นี่มีห่วงยางให้เช่ามี ร่มชูชีพให้ไม่ใช่ร่มชูชีพเพื่อนเสื้อชูชีพไม่ใช่ <laughs> พูดไปไกลเลยทีนี้หลงไปไกลแล้ว เสื้อชูชีพนั่นเพื่อนแล้วก็ห่วงยาง ให้เช่าด้วย เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทเนาะ บรรยากาศคึกคักคนเยอะมากช่วงวันหยุดเนาะ เรามาเฉพาะช่วงวันหยุดแต่ช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะคนก็จะเยอะ เกือบทุกวันนะเพื่อน ยิ่งอากาศร้อนคนก็มาเล่นน้ำกันเยอะมาก พาครอบครัวมานั่งทานอาหารชมวิวชมบรรยากาศ ทะเลอีสานทะเลน้ำจืดเนาะเหมือนทะเลน้ำจืดเลยเพื่อนคนเยอะเนาะแถวนี้ ห่างจากทะเลก็เลย มีอ่างเก็บน้ำคนก็จะมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำเนาะแถวจังหวัดสุรินทร์เรา อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะเพื่อน มาเที่ยวกันได้เนาะช่วงนี้อากาศกำลังร้อนพอดีเลย เที่ยวเสร็จแล้วก็นั่งรถไฟเพื่อนกลับสุรินทร์คืนเนาะเรานั่งรถไฟจากเมืองสุรินทร์มาก็ค่ารถไฟก็เจ็ดบาท เป็นขบวนท้องถิ่นเนาะ ขบวนท้องถิ่น ขบวน นครราชสีมาอุบลราชธานีเนาะ เรานั่งจากตัวเมืองสุรินทร์มาลงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ ลงเสร็จก็นั่งรถไฟรถเอสองแถวต่อไปลงตรงหน้าปากทางเข้ามาหาอ่างเก็บน้ำเนาะ ตอนนี้เรานั่งรถกลับมา เราจะนั่งรถกลับมาเมืองสุรินทร์คืนเนาะเพื่อนนี่เรากำลังขึ้นรถเนาะ บรรยากาศการนั่งรถไปกลับ สุรินทร์กับศีขรภูมิเนาะเพื่อน ช่วงวันหยุดคนจะเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆให้กับช่องของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ